ปูเลนตังโพธิสัมภาเลนิปตังวัตชาติยัง ยาสเตเชนะดาวกีมหาสตังวิวัชยิ เทลัสสาลิพุทธัสสะโลกนาดีนะปาสิตังกบทายิงมหาเตชังปริตังตังพนามเห อาดิโลเกศีลกุโนสัจจังโสเจยนุทยา เตนะสัจเจนะกามิสัจจกิริยมุตตมัง อาวาเจตวาดามะบลังสลิตวาปุปเกชิเน สัจจะปรมวาสายะสัจจกิริยมกาสหัง สันติปาคาปัตนาสันติปาทาวัญจนา มาตาปิตาจนิคันตาชาตเวทปฏิกมะ สาสาเจกเตไมหังมหาปัจจลิโตสิขี วาเจสิโสลสกรีสานิอุตกังปัตวายถาสิขี สัจเจนะเมสโมนาทิ เอสาเมสัจจบารมี วัตสุตังนิธิตัง ยาสานุสรเนนาปิอันตลิเคปิปานิโน ปฏิธรรมาธิคาชันติภูมิยังวิยสัพพทา สัพพุปัตวชาลมายคะโจลาดิสัมภวาคณนานาจมุตานังปริตังตังพนามเห เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัติยังวิหรติเจตวเนอนาถปิณฑิกาสาอาราเม ตตะโกภควาภิกขุอามันเดสิภิกขโวติปดันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตาอาโวจา พุทธภูบังภิกเวเทวาสุรสังกาโมสมุปโยโหอโหสิ อาตโกภิกเวสโกเทวานมินโตเทเวตาวติงเสอามันเตสิสเจมาริสาเทวานังสังฆามกตานังอุปเชยพยังวาชัมปิดาตังวาโลมหังโสวา มเมวตาสมิงสมเยตยากังอุโลกยาธา มมังหิโวตยากังอุโลกยาตังยังภวิสติปยังวาชัมปิดาตังวาโลมหังโสวาโสปยิสติ โนเจเมตยากังอุโลกยาธา อัตถปชาปฏิสเดวราชสตยากังอุโลกยาธา ปชาปฏิเสยโวเดวราชสตยากังอุโลกยาตังยังภวิสติปยังวาชัมปิดาตังวาโลมหังโสวา โสปหิยิสติ โนเจปชาปฏิสเดวราชสตยะขังอุโลกยาธา อัตวรุณาสเดวราชสตยะขังอุโลกยาธา วรุณาสยิโวเดวราชสตยะขังอุโลกยตังยังภวิสติปยังวาจามิตาตังวาโลมหังโสวา โสปหิยิสติ โนเจวรุณาสเดวราชสตยะขังอุโลกยาธา อัตอิสานาสเดวราชสตยะขังอุโลกยาธา สานาสิโวเดวราชสตยะขังอุโลกยตังยังภวิสติปยังวาจามิตาตังวาโลมหังโสวา โสปหิยิสติติ ตังโกปนาภิกเวสกสวาเดวานมินทัสสะตยะกังอุโลกยตัง ปจาปฏิสวาเดวราชสตยะกังอุโลกยตัง วรุณาสวาเดวราชสตยะกังอุโลกยตัง อิสานาสวาเดวราชสตยะกังอุโลกยตังยังภวิสติปยังวาจามิตาตังวาโลมหังโสวา โสปหิเยธาปิโนปิปหิเยธา ตังกิสเหตุ สกโกอิภิกเวเดวานมินโตอวีตาลาโคอวีตาโทโสอวีตาโมโหปิลุชัมปิอุตราสีปรายิติ อาหัญญโกภิกเวเอวังวดามิสเกตุมากังภิกเวอรัญญกตานังวาลุกมูลกตานังวาสุญญกาลกตานังวาอุปัจเจยะ ปิยังวาชามิดาตังวาโลมหังโสวา มะเมวตัสมิงสมเยอนุสเลยาธา อิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิตถาเดวมนุสานังพุทโธภควาติ มะมังอิโวภิกเวอนุสรตังยังภวิสติปยังวาชามิดาตังวาโลมหังโสวาโสปหิยิสติ โนเจมังอนุสเลยาธาตดามังอนุสเลยาธา สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกเอปัสสิโกปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ ธัมมังอิโวภิกเวอนุสรตังยังภวิสติปยังวาชามิดาตังวาโลมหังโสวาโสปหิยิสติ โนเจธัมมังอนุสเลยาธาตสังฆังอนุสเลยาธา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะติตังจตาลิปุริสยุคานิอัตตปุริสภุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโย
ในฐานะบดี เห็นเจตนาทั้งสามการไหม
แบบ
คิดตั้งแต่เมื่อไหร่ปุพพเจตนา
คือมันไม่ได้แบบมาเป็นบัญญัติว่าอ๋อนี่กำลังอ๋อปุพพเจตนาแต่มันมีความรู้สึก
ความคิดว่าเราจะ
โสมนัสขณะทำก่อนจัดลงถาด
นั่นแหละคือก่อนทำก็คือปุพพเจตนาไง
อ่ะ ค่ะ
กำลังทำก็มูลจะเจตนา
แล้วก็มันก็มีโสมนัสกำลัง
เอ๊ะโสมนัสมันมาตอนไหน
แล้วก็ ฮะ
ตอนที่ก่อนทำมีไหม
ตอนฉัน ก่อนทำก่อนทำขณะก่อนทำที่จะยกถาดนี่เหรอคะ
อ๋ออันนี้กำลังทำ
กำลัง
ก่อนทำก็คิดด้วย
ก่อน ก่อนทำมี
มีด้วย
ก่อนทำ
ขณะกำลังทำ
ปุพพเจตนานะคะอันนี้โอเคมีค่ะตรงนี้ขนาดถวาย
ใช่ เจตนา
กำลังจะถวายก็มี แล้วก็ถวาย
หลังจากถวายแล้วก็
ก็มี
มีอีก
มี
ไม่รู้โยมอ้อมีเปล่าโสมนัส ตั้งแต่ก่อนไปบิณฑบาตก็ อะไรโลนัสอ่ะ มีไหมมีโสมนัสไหม
ความชื่นชมยินดีเหรอคะมีค่ะ
มีใช่ไหม
ก็เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
อ้าวเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานว่าจะไปหาที่ไหนมาดี <laughs> นั่นแหละคือ
ไม่คือ หามาได้แล้วแล้วก็ <laughs> เตรียมไว้
เตรียมไว้แล้วตอนถวายมีไหม
ค่ะ
มีอีก แล้วหลังจากถวายไปแล้วมีไหม
ก็มีค่ะ
ก็มีก็ได้สามการไง
ถ้าเราได้ทำบุญ
ตัวที่นั่ง
หรือถวายสังฆทานเราก็
วัตเมธานั่งนี่ไง
มันก็มีความสุข คือบุญก็กลับมาหาเราเดี๋ยวนั้นเลย
อ๋อ คิดถึงที่ไรก็ได้บุญทุกทีไง
มันก็รู้สึกว่ามีความสุขจะน้อยจะมากก็ แต่เราตั้งใจทำอะไรอย่างนี้
ทำไปแล้วแล้วที่เหลือนี่ก็เป็นของโยมแล้ว แต่อาตมารู้สึกเฉยๆนะ
อนุโมทนาสาธุค่ะ
ไม่มีความสุขหรอก ไม่โสมนัสหรอกอุเบกขา
โยมสมนัสค่ะ
<laughs> เรายังมี
ไม่มันบางทีคนทำอ่ะ
กิเลสอยู่
ฐานบดีอ่ะมันเสียสละทรัพย์สินเงินทองอะไรเงี้ยเสียสละ มันก็นึกถึงกว่าเราจะได้มาเราจะทำบุญแล้วก็เลือกเนื้อนาบุญอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เกิดโสมนัสแต่คนที่ไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วก็รับอย่างเดียว อย่างพระเงี้ยก็ไม่โสมนัสละก็เบกขา <laughs> ใช่ไหม โสมนัสได้ไหม
ว่าไม่ควรนะคะใช่ไหมคะตอนรับอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาไหมคะ
ไม่เป็นหรอก
มันไม่เป็น
เพราะว่ามันเป็นมหากุศลญาณสัมปยุต โสมนัส
เดี๋ยวถ้า
โสมนัสที่เป็นโลภะโสมนัสก็มีแต่ไม่เป็นหรอกไม่เป็น นะฮะแต่มีหรือเปล่าไม่รู้บางคนอาจจะมีโสมนัส โสมนัสแบบโลภะโสมนัส
อาจจะสมนัสที่ได้ของชอบอะไร
ได้ของชอบเช่นอ้าวอาหารนี่อร่อยชอบอันนี้เอาละอันนี้เนี่ยนั่นแหละโลภะโสมนัส ใช่ไหมแต่ถ้าทำบุญให้ทาน จะโสมนัสแบบโลภะโสมนัสได้ไหม
ก็ไม่น่าจะ ไม่ดีนะคะ ไม่ได้ว่าโสมนัสด้วยโลภะด้วยอยากได้เยอะด้วยอะไรอย่างนั้นนะ
ไม่มันมีโสมนัสที่เป็นโลภะก็มีเป็นมหากุศลก็มี
อ๋อ คืออยากได้เยอะใช่ไหม
เป็นโสมนัสเหมือนกัน เห็นไหมฮะ มันแยกกันได้นะฮะอย่างทำบุญเงี้ยที่เป็นโสมนัสเนี่ย มันก็จะไม่มีไอ้โลภะมาเข้ามาร่วมหรอก นะฮะ หรือจะมีอีกอยากจะทำบุญอยากจะได้บุญมาเยอะ <coughs> ไม่รู้นะไม่เคยเห็น มีหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีหรอก
คืออยากจะทำมากกว่า แต่ว่าบุญนั้นมันก็คงจะ คิดตามมาทีหลัง
มันไม่ต้องติดตามมาทีหลังหรอก
หมายความว่าเราคิดว่า ผลมันก็คงจะเกิดขึ้นมาทีหลังนะคะ
ไม
แต่อีตอนที่เราทำอ่ะเราไม่ได้นึกถึงตรงนั้น
่เกิด มันเกิดกันนะกำลังก่อนทำ
อ๋อ
บุพเจตนาก่อนที่โยมจะไปหามานั่นนะมีแล้วไปหามานั่นก็เรียกว่าก่อนที่จะทำบุญ นะในอรรถกถาเรื่องทานเขาบอกว่าคิดจะเรื่องจับจองนาเลย จะทำนา นะทำเสร็จแล้วก็จะได้เกี่ยวข้าวนะ เสร็จแล้วก็จะได้เอาไป หุงข้าวแล้วก็มาใส่บาตรนั่นนะนั่นนะปุพพเจตนาตั้งแต่เริ่มจับจองนาทำนาแล้ว อย่างของโยมมาเริ่มตั้งแต่ ที่ไหนมีขายบ้างอ่ะ
ที่ไหน
ตั้งแต่ไปตลาด นั่นแหละนั่นแหละเริ่มตั้งแต่คิดว่าจะไปตลาด แล้วจะหาซื้ออะไรมาบ้างเอาผลไม้อะไรเนี่ยก็เนี่ยเรียกว่าจับจอง จับจองที่จะหามาแบบจับจองนาจะทำบุญอะไรเนี่ย นะแล้วจับจองตัวนี้ก็คือเราจะจัดอะไรที่มันสมควร นะสมควรแก่ผู้ที่จะรับด้วยนะ เราเรียกว่าทายกอ่ะ ทายกแปลว่าผู้ให้นะ ส่วนผู้รับก็คือปฏิคาหก นะ ปฏิคาหกคือผู้รับ พระเป็นทั้งผู้รับด้วยผู้ให้ด้วย โยมก็เหมือนกันนะรับด้วยให้ด้วย เป็นทั้งผู้รับแล้วก็ผู้ให้ แล้วก็พระให้ตอนไหนก็พิจารณาเสร็จแล้วให้โยม เนี่ยพระได้บุญตรงนี้นะ <laughs> ที่อาตมาบอกว่าเนกาสีลพเตสุขังไง กินคนเดียวย่อมไม่ได้ความสุขเนี่ยก็แบ่งความสุขให้โยมบ้าง แล้วนี่เหลือแล้วให้โยมเนี่ย พระก็ได้บุญแล้วเห็นไหม
อนุโมทนาสาธุ
ส่วน โยมยังสงสัยอะไรไหม ไม่สงสัย
สงสัยก็จะไว้ถามพรุ่งนี้มีอีกตั้งหลายวัน
ว่าทำไมต้องไว้ถามพรุ่งนี้อะถ้าสงสัยก็ถามเลย
ก็วันนี้ยังไม่สงสัย
เมื่อกี้เรื่องบุญว่าโยมจะได้เมื่อไหร่อะ ได้ขณะที่กำลังทำก่อนทำด้วยกำลังทำด้วยหลังจากทำแล้วด้วย ได้สามการอ่ะนะปุพพเจตนาก่อนที่จะให้เมื่อกี้พูดถึงแล้วไปหาผลไม้มาหา อาหารมานะแล้วมูลจากเจตนาขณะกำลังถวายตัวทินังนั่นไงวัตเมธานัง นั่นนะกำลังถวาย
คือ ถ้าเราตั้งใจก็ได้แล้วใช่ไหม
ก็ตั้งใจสิแต่ทีนี้เราว่าคาถาไปด้วยนะตัวทินังวัตเมธานังไง อาสวัคยาวหังนิพพานปัจจโยโหตุ นะ ทานข้าพเจ้า ให้ดีแล้ว เป็นปัจจัยให้พ้นจากอาสวะกิเลสเป็นปัจจัยให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง นะนิพพานปัจจโยโหตุ ไม่ต้องผุดต้องเกิด เนี่ยแล้วก็ถวายนั่นแหละขณะกำลังถวายเรียกว่ามุนตะเจตนากำลังถวาย ใช่ไหมแล้วก็ตั้งความปรารถนาด้วย นะโยมไม่เอาเอาไม่ใช่เลยไม่ต้องผุดต้องเกิดไง
เอา
ทานเนี่ยเป็นปัจจัยให้ไม่ต้องผุดต้องเกิด
ค่ะ
นะแล้วปรารถนาอย่างเดียวจะได้ไหมไม่ได้หรอก
ต้องปฏิบัติด้วย
ต้องปฏิบัติด้วยแล้วทำอย่างจริงไม่ผุดไม่เกิดอ่ะก็ต้องมาเจริญสติปัฏฐาน เจริญวิปัสสนา เจริญมรรค อ้าวก็มาเส้นทางนี้แหละ ทางมีแต่ไม่มีคนเดิน ทางสติปัฏฐานสี่มีแต่ไม่มีคนเข้าใจ นะทุกข์มีแต่ไม่มีคนเป็นทุกข์นะ ก็มีแต่เรื่องรูปเรื่องนามที่มันเป็นทุกข์อ่ะ แล้ว มีอะไรสงสัยอีกไหม ก็ได้จบแล้วนะเจตนาสามนี่แหละ เป็นความถึงพร้อมแห่งยันคือบุญ ครบแล้ว ในอภิธรรมเขามีอีกอันหนึ่งนะอัปปลาปละเจตนา หลังจากให้ไปแล้วหลายเดือนหลายปีแล้วก็ลึกขึ้นได้นะ โยมมันนี่หลายเดือนแล้วทำทุกวันอย่างเงี้ยนึกระลึกถึงได้แล้วก็มาอีก
ลงมาระลึกนี้
เนี่ยกำลังจะพูดถึงเรื่องโบสถ์เนี่ย หลังคาโบสถ์ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ระลึกถึงบ่อยๆนี่ก็บุญก็ได้เพิ่มไงเนี่ยอัปปละเจตนา ตั้งแต่หลายเดือนก่อนนู่น นะ ฝนก็ ตกแต่ไม่รั่วนะฮะ นะ ก็ จบแล้วนะ หรือโยมมีอะไรสงสัยไม่เข้าใจต่อ นะ
อย่าง
ก็ให้สงสัยต่อไป <laughs> ใช่ไหมฮะ ว่าโยมชอบสงสัยนะ อ้าวตลาดแล้วนะครั้งที่สามแล้วสาธุ
จะได้อยากไปพักผ่อน
<laughs> ไปแล้วสมบัติ